สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ หากแฟนบอลอยากร่วมสนุกนะครับรับทันทีหนึ่งร้อยพร้อมเสื้อบอลฟรีนะฮะสนใจแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่คริสเตียน อีริคเซนครับมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กยังคงหวังที่จะกลับมาค้าแข้งครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดเหตุไม่คาดฝันหัวใจวายระหว่างลงเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กในเกมประเดิมในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับฟินแลนด์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาดิมิลเลอร์สื่อดังในอังกฤษนะครับเปิดเผยว่าทีมแรกที่ให้ความสนใจในตัวของอีริคเซนนะครับนั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังมองหาดาวดังเข้ามาเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้เพื่อลุ้นหนีตกชั้นแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของเดอะแม็กพายก็คงแสดงความยินดีไม่น้อยหากนักเตะระดับอีริคเซนนะครับมาสวมบทตัวปั้นเกมหมายเลขสิบจริงนอกจากนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับที่จะให้โอกาสแล้วก็เป็นสถานีต่อไปของลูกหนังต่อให้กับอีริคเซนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของเดวิดมอยอย่างซีดินกาดครับทำท่าว่าจะปักหลักปักฐานอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจนจบฤดูกาลนี้อย่างน้อยส่วนแอสตันวิลล่าครับที่มีสตีเวนเจอราร์ดครับคุมทัพอยู่ก็มีข่ายที่จะมีสิทธิ์จะกลายเป็นต้นสังกัดแห่งใหม่ของอีริคเซนเนื่องจากกำลังมองหาตัวแทนตัวตายของแจ็คกิลลิตนะครับที่เปลี่ยนไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขณะที่อีกสองทีมครับที่เหลือก็คือเอเวอร์ตันซึ่งกำลังอยากจะได้จอมทัพคนใหม่เข้าไปประสานงานกับเดมไรเกรแล้วก็เอ็นรอสเทาเซนครับในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายครับเลสเตอร์ซิตี้แต่ทว่ารายหลังนะครับไม่ได้สนใจอีริคเซนเท่ามากกว่าทีมที่เหลือครับเพราะมีเจมส์เมดิสันอยู่ทั้งคนอยู่แล้วอย่างไรก็ตามครับแม้ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสโมสรไหนจะกลายเป็นต้นสังกัดแห่งใหม่ของอีริคเซนแต่ก็มีสองเรื่องที่เรารู้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจากการให้บทสัมภาษณ์ของชุดครับก็คือมันจะไม่ใช่สโมสรในอิตาลีและจะไม่ใช่สโมสรในทวีปยุโรปเนื่องจากเหตุผลทางครอบครัวของดาวเตะเลือดโคนม ข่าวต่อมาครับเลสเตอร์อาจปรับแผนใหม่สำหรับการโจมตีการซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ หน้าต่างการโอนย้ายในมกราคมที่กำลังจะเปิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเดือนแห่งความสิ้นหวังของหลายๆสโมสรด้วยข้อตกลงเงินกู้และก็สโมสรที่พยายามปรับปรุง ฤดูกาลพวกเรารวมถึงเลสเตอร์นะครับที่อาจจะหมดสิทธิ์ในการเข้าร่วมการซื้อขายด้วยไม่เพียงแต่ปัญหาเรื่องการซื้อขายเท่านั้นแต่พวกเขายังเผชิญกับปัญหาของจำนวนผู้เล่นที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเมื่อผลประโยชน์ของทีมอื่นๆพวกเขาจำเป็นจะต้องได้ผู้เล่นที่อยู่ในบัญชีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อโอกาสที่ดีในการแข่งขันของพวกเขาเนื่องจากการแข่งขันได้ดำเนินไปตามตารางที่วางเอาไว้โดยไม่มีการเลื่อนและนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับเลสเตอร์เมื่อพวกเขานั้นต้องการซื้อขายนักเตะ แต่สโมสรต่างๆนะครับก็ไม่อยากปล่อยผู้เล่นไปในช่วงนี้เลสเตอร์นั้นอาจจะเก็บผู้เล่นคนสำคัญไว้เช่นเดียวกันกับสโมสรต่างๆที่ไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวผู้เล่นของพวกเขาออกไปแม้แต่มีความเป็นไปได้ที่ฟิลิปเบนโควิดฮัมซาโซรีและก็นอร์มดิเมนดี้อาจจะออกจากเลสเตอร์แต่ด้วยสถานการณ์เช่นนี้นะครับเลสเตอร์ก็น่าจะไม่ปล่อยพวกเขาออกไปอย่างแน่นอนคาดว่าซาอุดีแล้วก็แมนดี้เองเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางแล้วก็เบนโควิดเองจะลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนื่องจากผู้เล่นที่วางตัวไว้นะครับติดโควิด แต่ล่าสุดนะครับผู้จัดการทีมมีการยืนยันว่าพวกเขานั้นจะไม่เซ็นสัญญา กับผู้เล่นที่ไม่รับวัคซีนสำหรับการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แต่นายใหญ่ของแอสตันวิลล่าครับและก็เบรนโดเจอร์นั้นซึ่งเป็นนายใหญ่ของเลสเตอร์ก็คิดเช่นนั้นหรือไม่เมื่อการซื้อขายนักเตะเข้ามาเหลืออีกเพียงไม่กี่วันข้างหน้านี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ